แม่เอ้ย มากินข้าวเด้อแม่เด้อ มาเด้อ ลูกเอาของมักของต้อนแม่มาฝากเด้อ
อนิจจังสังขารสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณสังขารสิ้น บ่เหลืออยู่ ฤดูกาลบุญห่อข้าว ท่านยมเจ้าเพิ่นปล่อยมา มือถือเอาตะกร้ามาคอยอยู่แต่ตี 3 ถึงยามเดือน 10 เพ็ง เพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน มายืนเวินคอยท่าในอารามจนแจ้ง มาคอยฝูงญาติพี่น้อง สิเอาเข้ามาส่งทาน